RS แบนงานฟิล์มรัฐภูมิให้เคลียร์ตัวเองเรื่องสัมพันธ์แอนนี่บรูคแนะตรวจ DNA พิสูจน์ถ้าใช่ต้องรับผิดชอบ
จากที่สัปดาห์ที่แล้วฟิล์มออกมาวันหนึ่ง
ค่ะ
อีกวันหนึ่งก็คุณแอนนี่บรูคออกมาพร้อมกับลูกชายนะครับวันนี้คนนี้ฮะ
ค่ะ
เฮียฮ้อนะครับคุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่ของ RS ซึ่งเป็นต้นสังกัดของฟิล์มนะครับก็ออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับทิศทางแล้วก็อนาคตของคุณฟิล์มนะครับลองฟังเสียงเฮียฮ้อดูก่อนนะครับขาดเหลือยังไงเดี๋ยวเพิ่มเติมกันนะครับ
ผมคิดว่าการปล่อยเรื่องอย่างนี้ไว้เนี่ยมันไม่เป็นผลดีกับใครนะครับแล้วก็ เป็นการสร้าง ปมนะครับแล้วก็เป็นการทำร้ายเด็ก นะครับโดย ไม่ควรนะครับแล้วก็คนความเชื่อของเฮียก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ความจริงนะครับคือ สิ่งที่ต้องพิสูจน์แล้วก็ ความจริงจะปกป้องทุกคน นะครับที่เกี่ยวข้อง ในกรณีนี้นะครับ ในมุมของ RS เองเนี่ยหลังจากที่เฮียวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆแล้วเนี่ย ก็วันนี้เรามีการตัดสินใจที่แน่นอนว่า RS เองเนี่ย เราจะระงับนะครับงานของฟิล์มทุกชิ้นนะครับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อ ให้ฟิล์มได้ใช้เวลา จากวันนี้เป็นต้นไปไปจัดการชีวิตนะครับจัดการปัญหาต่างๆนะครับให้เรียบร้อยก่อน แล้วเรื่องอื่นค่อยมาว่ากันวันนี้งานของฟิล์มที่จะมีเนี่ย งาน หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีเพลง ชุดใหม่นะครับ Face to Face ที่ featuring กับทาง JR จากวง Brown Eyed Girl จากเกาหลีเนี่ยจริงๆแล้วมีแผนจะปล่อย music ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยกเลิกไปนะครับไม่มีกำหนด ภาพยนตร์เรื่องบางกอกกังฟูเนี่ยจริงๆแล้วก็เปิดกล้องไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีคำสั่งให้ ระงับคิวของฟิล์มทั้งหมดนะครับ แล้วก็ งาน Asia Song ที่เกาหลีก็มีการสั่งให้ระงับไปก่อนนะครับ ฟิล์มโทรหาอีกทีประมาณสัก 5 ทุ่มในคืนวันศุกร์นะครับก็ ผมคิดว่าเขาคงเครียดนะครับฟิล์มก็โทรมาหาเฮียแล้วก็ ร้องไห้นะครับ ร้องไห้อย่างค่อนข้าง ก็ฟูมฟายพอสมควรก็ขอโทษเฮีย ขอโทษซ้อแล้วก็ เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าเขาเครียดมากนะครับก็โทรมาร้องไห้ค่อนข้าง เป็นเวลานานพอสมควรก็ให้กำลังใจฟิล์มไปว่า ก็อย่างที่เฮียเคยพูดว่าลูกผู้ชายกล้าทำก็กล้ารับ
ก็สรุปแล้วนะครับงานของคุณฟิล์มที่จะถูกระงับไปเนี่ยมีอยู่ 3 งานหลักๆนะครับ
ค่ะ
อัลบั้ม Face to Face นะครับคิวถ่ายภาพยนตร์เรื่องบางกอกกังฟู แล้วก็งานที่จะไปร่วมงานคอนเสิร์ตเอเชียซองที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่ของเฮียฮ้อนะครับซึ่งเหมือนกับจะบอกว่าเป็นคนกลางก็ได้นะครับซึ่งต้องยืนอยู่ระหว่างกลางระหว่างฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายเนี่ยนะฮะความเป็นผู้ใหญ่ของเฮียฮ้อวันนี้พูดออกมาประโยคนึงผมว่าดีนะ เฮียฮ้อเนี่ยบอกว่า ผู้ชายคนหนึ่ง หากมีส่วนทำให้เด็กคนหนึ่งเกิดมา ก็ควรต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าหากว่าผู้ชายคนหนึ่งต้องยอมรับสิ่งนี้โดยที่ยังคาใจอยู่ก็น่าเห็นใจ นี่ ผมว่าพูดดีนะครับเพราะเฮียฮ้อเองเขาก็บอกนะครับว่าคือแนะนำอยากจะให้ไปตรวจ
ค่ะ
DNA แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้ขึ้นอยู่ทั้งสองคนจะไปตกลงกันแต่ว่าเป็นข้อแนะนำเฉยๆไม่ได้บังคับใคร
อืม ค่ะ
นะฮะที่จังหวัดลำปางนะครับคุณจันคำมีเลขซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณแอนนี่บรูคนะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้นักข่าวทางช่อง 3 ไปพูดคุยด้วยเนี่ยนะฮะบอกว่าส่วนตัวรู้สึกสงสารลูกนะครับสงสารลูกแล้วก็สงสารคุณฟิล์มด้วยที่ถูกสั่งระงับงานแต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้ขอให้ลูกสาวตัวเองเลิกติดต่อกับคุณฟิล์มแล้วก็ไม่ต้องการให้มีการตรวจ DNA ต่างคนต่างอยู่ดีแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีความรับผิดชอบตั้งแต่แรกส่วนหลานชายถ้าหากว่าลูกสาวไม่มีเวลาเลี้ยงตัวเองก็ยินดีที่จะเลี้ยงเอามาเลี้ยงได้เลยที่อำเภอแจ้ห่มที่ลำปางนะครับเพราะที่ผ่านมาก็เลี้ยงลูกสาวคุณแอนนี่บรูคเนี่ยนะจนโตขึ้นมาด้วยตัวเองตามลำพังอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะวิงวอนกับทางสังคมนะครับให้สงสารลูกสาวอยากจะให้ลูกสาวกลับมามีงานแสดงอีกเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
นี่
ก็เห็นบอกแอนนี่ก็โทรศัพท์ไปหาแม่ด้วยเหมือนกัน บอกว่าไม่อยากให้แม่คิดมากนะคะ
ครับ
แล้วก็เครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะว่ากลัวว่าความดันจะขึ้นเนื่องจากแม่เนี่ยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษด้วย
คือของอย่างนี้พอเกิดขึ้นนะฮะไม่ใช่แค่ระหว่างฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายที่เครียดครอบครัวของทั้งสองฝ่ายก็เครียดด้วย
ฮะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ